สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาพบกับหัวข้อนะครับ มือใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสมัครนะครับ tradingview นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะนะครับ จากหัวข้อที่แล้วนะครับ ผมก็อธิบายนะครับว่า tradingview คืออะไรนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจว่า tradingview คืออะไรนะครับ ให้กลับไปย้อนดูคลิปที่ 1 นะครับ ส่วนวันนี้นะครับจะมาสอนนะครับ สอนสมัครคลิป tradingview นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับคืออีเมลนะครับ จะใช้ Gmail หรือ Hotmail ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมี Facebook ก็สามารถใช้ Facebook ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ไปเริ่มกันที่tradingview นะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ เข้ามาที่ Join for Free นะครับ ทีนี้นะครับ จะมาหน้าต่างที่ Sign up นะครับ เราสามารถ join ด้วย Twitter นะครับ Google Plus Facebook นะครับ อีก 3 อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนสมัครด้วยอีเมลของตัวเองนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ก็พิมพ์อีเมลของเราเข้าไปนะครับ ว่าเราจะใช้ Hotmail หรือ Gmail ก็ได้นะครับ นะครับ ทีนี้ก็ใส่ user นะครับ เราจะใส่ user อะไรก็ได้นะครับ user ผมเอา HEREBEW นะครับ 30 30 นะครับ แล้วก็ password นะครับ ของเราที่เราต้องการนะครับ โอเค แล้วก็ติ๊กถูกนะฮะ ตรง Captcha นะครับ แล้วก็กดสมัครนะครับ Sign up โอเคนะครับ ทีเนี้ยมันจะส่งอีเมลเข้าไปใน Gmail ของเรานะฮะ เราก็แค่ไป activate Gmail นะครับ ก็ไปเข้า Gmail ของเรา ก็เข้าไป Gmail เหมือนเดิมครับนะฮะ ถ้าเป็น Hotmail ก็เข้า Hotmail นะครับ แต่อันนี้ผมใช้ Gmail เนาะนะฮะ ก็พิมพ์ password เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ทีนี้นะครับก็จะขึ้น tradingview นะฮะ Activate Link นะครับ เราก็กดเข้ามาในลิงก์นะครับ แล้วก็กด Activate นะครับ นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเข้ามาใน tradingview ได้แล้วนะครับ ก็ เราก็จะได้ user มา แล้วก็ password ที่เราตั้งไว้ นะครับ ทีนี้นะครับเราก็สมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ เราก็หน้านี้นะครับ เราก็ใส่รูปเราก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ รูป สมมติรูปนะครับ ก็ใส่รูป อันนี้ผมใส่ชื่อผมเนาะ HEREBEW นะฮะ HEREBEW แล้วก็ last name channel รูปก็ใส่รูปเรานะครับ อันนี้ผมยังไม่ใส่รูปเนาะนะฮะ ก็ได้แล้วครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็ สมัครเสร็จสิ้นละนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการเข้าไปดูกราฟ วิธีการ add indicator นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดชม อย่าลืมนะครับ เข้าไปดูคลิปที่ 3 นะฮะ แล้วก็อย่าลืมมา Subscribe ใน วิดีโอ <laughs> Channel ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ ขอบคุณมากครับ